ขอบคุณค่ะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ ขับขี่ปลอดภัยค่ะ บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีครับมาพบกับช่อง Job on the Road นะครับ ก็หลังจากเสร็จสิ้นงานประจำนะครับเราก็จะมาอยู่กันในชุดของลาล่ามูฟและไลน์แมนอีกเช่นเคยนะครับตอนนี้นะครับผมก็เสร็จสิ้นงานประจำเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็เดี๋ยวรอเปลี่ยนชุดกันสักครู่นะครับแล้วเราจะไปรับงานกันครับแล้วมาดูว่านะครับนี้นะครับเราจะใช้เวลากี่ชั่วโมงครับแล้วก็เราจะได้ไปกี่งานนะครับก็วันนี้นะครับเป็นวันที่30 มีนาครับพ.ศ. 2563นะครับมาดูกันว่าวันนี้นะครับผมจะวิ่งได้กี่งานแล้วก็จะใช้เวลากี่ชั่วโมงนะครับก็ไปติดตามดูกันเลยครับ โอเคครับเราก็ได้งานแรกนะครับก็ มาอยู่ที่ร้านเป็ดก๋วยเตี๋ยวนะครับริมถนนเลี่ยงเมืองปากเกร็ดนนทบุรีนะครับ เราจะไปส่งกันให้ลูกค้ากันที่ซอยติวานนท์ปากเกร็ด17นะครับก็เป็นคอนโดนะครับลูกค้าอยู่คอนโด A4 นะครับ ก็ระยะทางนะครับ 5.7 กิโลเมตรนะครับ งานนี้นะครับเราก็ได้ค่าขนส่งไป98 บาทนะครับตอนนี้นะครับสินค้าพร้อมนะครับเดี๋ยวเราออกเดินทางส่งสินค้าลูกค้ากันเลยครับ
ขอโทษอย่างแรง
อะไรครับใกล้ๆได้ครับ90ครับไทยพาณิชย์ครับผม
โอนตังนะ
โอเคครับก็เสร็จงานแรกที่เรียบร้อยนะครับก็งานนี้นะครับเริ่มต้นงานแรกนะครับเราก็ได้ค่าขนส่งไป98 บาทนะครับเดี๋ยวเรามาลองงานต่อไปกันเลยครับ โอเคครับเราก็ได้งานที่2นะครับเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเอสโซนครปฐมนะครับอยู่ในซอยชินเขตนะครับ เราจะไปส่งกันให้ลูกค้ากันที่ หมู่บ้านการ์เด้นซิตี้ลานปูนนะครับก็งานนี้นะครับ ระยะทาง900 กิโลเมตรนะครับเราได้ค่าขนส่งไป55 บาทนะครับก็ไม่ไกลเท่าไหร่นะ ตอนนี้นะครับสินค้าพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเราออกส่งสินค้าให้ลูกค้าเลยครับ175ครับ
เดี๋ยวเป็นผมไม่มีผมเป็นแบงค์พันมีทอนไหมฮะ
มีครับมีครับ
มีนะ
โอเคครับก็เสร็จสิ้นงานส่งสินค้าลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็เป็นงานที่2นะครับงานนี้นะครับใกล้ๆนะครับไม่ถึง1กิโลเมตรนะครับเราได้ค่าขนส่งไป55 บาทนะครับก็เดี๋ยวยังไงเรามารองานต่อไปกันเลยครับ โอเคครับเราก็ได้งานที่3ต่อเนื่องนะครับก็มารับ ขนมจากร้านบ้านครูสมปองขนมไทยนะครับไปส่งกันที่เลยซอยวิภาวดีนะครับจากที่นี่ไปนะครับก็ประมาณ11กิโลเมตรนะครับงานนี้นะครับเราได้ไป134 บาทนะครับก็ค่อนข้างที่จะไกลพอสมควรนะครับ ก็โอเคครับตอนนี้นะครับสินค้าพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเราออกไปส่งสินค้าลูกค้าเลยครับ80 ทอน26นะครับ
ครับ
โอเคครับเราก็เสร็จสิ้นงานส่งสินค้าลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับจาก ซอยสามัคคีนะครับมากันถึงถนนวิภาวดีนะครับงานนี้นะครับเราได้ค่าขนส่งไป134 บาทนะครับตอนนี้นะครับผมได้งานต่อเนื่องแล้วครับเดี๋ยวเราไปรับงานกันเลยครับ โอเคครับงานนี้นะครับเราก็ได้งานส่งของนะครับจากดอนเมืองนะครับไปท่าทรายนะครับ งานนี้ครับได้ค่าขนส่ง134 บาทนะครับก็ดูแต่ละคนนะครับขนของกันค่อนข้างที่จะเยอะมากนะครับงานนี้นะครับก็หนักเอาการพอทีเดียวนะครับ ครับผม ครับ โอเคเรียบร้อยของครับ ขอบคุณค่ะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ ขับขี่ปลอดภัยค่ะ บ๊ายบายค่ะ
เท่าลูกชายเลย
บ๊ายบายค่ะ
เหรอคะ2 ขวบ 3แบบราวๆ
ประมาณ3 ขวบประมาณนี้ครับ
นะ
บ๊ายบายค่ะ ลมมาจอยกระแทกฟันพ่อ
โอเคเมื่อกี้ โอเคครับเราก็เสร็จสิ้นงานส่งสินค้าลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับจากดอนเมืองนะครับมาถึงท่าทรายนะครับงานนี้นะครับเราได้ค่าขนส่งไป134 บาทนะครับ ก็เล่นเอาขนของก็หนักอยู่พอสมควรนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับก็จบงานเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาลองงานต่อไปกันเลยครับ โอเคครับเราก็มาถึงสถานที่รับสินค้าของลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็มารับอาหารจากร้านหวานหมูนะครับไปส่งให้ลูกค้ากันที่ตำบลบางผู้นะครับอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนะครับก็หรือว่าซอยวัดกู้สุขาประชาสรรค์3นะครับตอนนี้นะครับเราได้สินค้าพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเราออกส่งสินค้าลูกค้ากันเลยครับ อ๋องานนี้นะครับเราได้ค่าขนส่งไปทั้งหมด113 บาทนะครับระยะทางก็ 7.6 กิโลเมตรนะครับ ตอนนี้นะครับสินค้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราตอนนี้นะครับสินค้าพร้อมแล้วครับเดี๋ยวเราออกเดินทางส่งสินค้าลูกค้าเลยครับ115ครับ
นี่20 เส้นพอนะ
ครับ
ครับผม
โอเคครับเราก็เสร็จสิ้นงานส่งสินค้าลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับงานนี้นะครับจากร้านหวานหมูนะครับถนนแจ้งวัฒนะครับมาถึงกัน ที่ ซอยวัดกู้นะครับ งานนี้นะครับระยะทาง 7.5 กิโลเมตรนะครับเราก็ได้ค่าขนส่งไปทั้งหมด113 บาทนะครับก็เดี๋ยวท้ายคลิปนะครับเรามาสรุปยอดกันครับตอนนี้นะครับเราไปรองานต่อไปกันเลยครับ โอเคครับเราก็ได้อีกหนึ่งออเดอร์นะครับเป็นร้านฟูกุมัทฉะนะครับเซ็นทรัลชั้น G นะครับเซ็นทรัลพลาซ่าแจ้งวัฒนะชั้น G นะครับก็เดี๋ยวเราจะไปส่งให้ลูกค้ากันที่ซอยแจ้งวัฒนะ 13 นะครับก็อยู่จากตรงนี้ไปประมาณ 7 กิโลเมตรนะครับงานนี้นะครับเราก็ได้ค่าขนส่งไป105 บาทนะครับก็ตอนนี้นะครับสินค้าพร้อมนะครับเดี๋ยวเราออกเดินทางไปส่งสินค้าลูกค้ากันเลยครับ
ขอบคุณครับ
ครับ โอเคครับเราก็เสร็จสิ้นงานส่งสินค้าลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับงานนี้ครับจากเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะนะครับร้านฟูกุมัทฉะชั้น G นะครับมาส่งกันให้ลูกค้ากันที่ซอยแจ้งวัฒนะ 13 นะครับงานนี้นะครับเราได้ค่าขนส่งไป105 บาทนะครับเดี๋ยวท้ายคลิปนะครับเราไปหักลบยอดกันครับ โอเคครับก็มาถึงท้ายคลิปนะครับเราก็มาสรุปงานประจำวันที่30 มีนาคมนะครับพ.ศ. 2563 นะครับ ก็งานแรกนะครับเริ่มต้นตอน 9:23 น.นะครับก็จากบางพูนะครับไปปากเกร็ดนะครับงานนี้นะครับเราได้ค่าขนส่งไป98 บาทนะครับ งานต่อมานะครับ เวลาประมาณ 10:13 น.นะครับจากลาดยาวนะครับก็ได้ค่าขนส่งไป55 บาทนะครับ งานต่อมานะครับเวลา 11 โมงนะครับ จากบางตลาดนะครับมาตลาดบางเขนนะครับค่าขนส่งงานนี้นะครับเราได้ไป134 บาทนะครับ มาดูงานต่อไปกันเลยครับ งานต่อไปนะครับได้ตอน เที่ยง 38 นาทีนะครับจากบางตลาดบางพูดนะครับ ก็งานนี้นะครับได้ค่าขนส่งไป113 บาทนะครับ ต่อมาครับ อีกหนึ่งงานนะครับได้ตอนประมาณบ่ายโมง 13 นาทีนะครับบ่าย 13:11 นาทีนะครับ จากบางตลาดไปทุ่ง2ห้องนะครับงานนี้นะครับเราได้ค่าขนส่งไป105 บาทนะครับ05 บวกครับ ก็อีกงานนึงนะครับทั้งหมด6งานนะครับวันนี้ใช้เวลาประมาณ4ชั่วโมงหน่อยๆนะครับเพราะว่าวันนี้จบงานไวนะครับพอดีมีธุระนะครับก็เลยต้องรีบ จบงานไวนะครับ อีกหนึ่งงานนะครับเดี๋ยวนะครับดูอยู่ตรงไหนนะ อีกหนึ่งงาน28 28 29 30อยู่ไหนเอ่ย วันที่30 เจอแล้วครับ งานนี้นะครับไปไกลหน่อยนะครับได้งานประมาณ 11:28 น.นะครับงานนี้มีงานขนส่งสินค้านะครับ จากดอนเมืองนะครับมาท่าทรายนะครับได้ค่าขนส่งไป134 บาทจุด40 สตางค์นะครับ 134.40 สตางค์นะครับ ก็ทั้งหมดเราก็จะได้ทั้งหมดวันนี้นะครับประมาณ4ชั่วโมงเศษๆนะครับ ก็ได้ไปทั้งหมด639 บาทจุด4สตางค์นะครับเดี๋ยวเราเอา639 บาทจุด4สตางค์นะครับลบกับ ค่าบริหารจัดการแอปนะครับ 18% นะครับ ก็จะได้ยอดที่เหลือครับก็คือ วันนี้นะครับ4ชั่วโมงเราก็ได้เงินเต็มๆทั้งหมด524 บาทนะครับ ก็ วันนี้ก็วิ่ง ได้ไม่นานเท่าไหร่ครับพอดีมีธุระนะครับก็ ต้องจบงานไว้นะครับโอเคครับยังไงเดี๋ยวคลิปหน้านะผมจะมาสรุปยอดให้ฟังทุกๆคลิปนะครับช่วงท้ายๆนะก็โอเคครับสำหรับการติดตามครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามและกดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปต่อไปนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ
This old man, he played one, he played knick-knack on my thumb with a knick-knack, paddywhack, give a dog a bone. This old man came rolling home. This old man, he played two, he played knick-knack on my shoe with a knick-knack, paddywhack, give a dog a bone. This old man came rolling home. This old man, he played three, he played knick-knack on my knee with a knick-knack, paddywhack, give a dog a bone. This old man came rolling home. This old man, he played four, he played knick-knack on my door with a knick-knack, paddywhack, give a dog a bone. This old man came rolling home. This old man, he played five, he played knick-knack on my hive with a knick-knack, paddywhack, give a dog a bone. This old man came rolling home. This old man, he played six, he played knick-knack on my sticks with a knick-knack, paddywhack, give a dog a bone. This old man came rolling home. This old man, he played seven, he played knick-knack up in heaven with a knick-knack, paddywhack, give a dog a bone. This old man came rolling home. This old man, he played eight, he played knick-knack on my gate with a knick-knack, paddywhack, give a dog a bone. This old man came rolling home.
This old man, he played nine, he played knick-knack on my spine with a knick-knack, paddywhack, give a dog a bone. This old man came rolling home. This old man, he played ten, he played knick-knack once again with a knick-knack, paddywhack, give a dog a bone. This old man came rolling home.